อันนี้ออกมาสวนเลยฮะคุณไก่วัฒนาเมืองสุข หัวข้อของเราก็คือใครต้มใคร วัฒนาแฉเละรับไม่ได้บอกทุเรศว่ะคุณวัฒนาบอกแบบนี้ครับว่าคงไม่ต้องย้ำว่าผมและพรรคเพื่อไทยคัดค้านรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาตั้งแต่แรก ผมเป็นคนเขียนญัตติขอตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญเปิดทางให้มีการแก้ไข ส่วนอาจารย์โภคินเป็นผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมแบบสสร โดยจะไม่แตะหมวดหนึ่งและหมวดสองเพื่อลดแรงต้านจากฝ่ายรัฐบาลและสวที่จะต้องยกมือให้กับการแก้ไข ผมและอาจารย์โภคินนำเอาญัตติและร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขแบบสสรไปเสนอที่ประชุมเจ็ดพรรคฝ่ายค้านซึ่งทุกพรรคเห็นชอบด้วยเป็นเอกฉันท์ซึ่งในที่นี้ก็รวมถึงก้าวไกลด้วยนะคุณผู้ชมครับ จึงได้มีการลงชื่อเสนอญัตติและผลักดันจนฝ่ายรัฐบาลยอมจึงได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการ โดยพรรคอนาคตใหม่ได้ส่งอาจารย์ปิยบุตรคุณรังสิมันและคุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคคนปัจจุบันมาเป็นกรรมาธิการ ส่วนเราฝ่ายค้านได้ร่วมกันผลักดันจนในที่สุดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม ที่ประชุมกรรมาธิการเห็นชอบร่วมกันว่าควรมีการแก้ไขมาตราสองห้าหกและตั้งสสร ท่านบัญญัติบรรทัดฐานได้ขอให้พวกเราไปแถลงข่าวเรื่องนี้เพื่อเป็นทางออกให้กับประชาชนที่เรียกร้องสามข้อก็คือแก้รัฐธรรมนูญโดยประชาชนยุบสภาและหยุดคุกคามพวกเราทุกพรรคจึงมีการแถลงข่าวที่สภาโดยตัวแทนก้าวไกลที่อยู่บนเวทีคือคุณรังสิมันและคุณชัยธวัฒน์จากนั้นพรรคเพื่อไทยได้ยื่นร่างขอแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสองห้าหกและตั้งสสรตามมติของเจ็ดพรรคร่วมฝ่ายค้านและมติของกรรมาธิการซึ่งเดิมมีสสก้าวไกลลงชื่อด้วย อันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญ แต่วันรุ่งขึ้นสสพรรคก้าวไกลได้ขอถอนชื่อออกโดยอ้างว่าเป็นมติของพรรค แต่พวกผมก็ไม่ได้ไปให้ข่าวตำหนิเพราะถือเป็นสิทธิ์ของพรรคก้าวไกล ส่วนพรรคฝ่ายรัฐบาลเองก็แถลงว่าจะยื่นร่างขอแก้ไขแบบสสรให้ทันภายในสมัยประชุมนี้ ซึ่งหากฝ่ายรัฐบาลเอาด้วยการแก้ไขก็น่าจะสำเร็จพรรคเพื่อไทยก็มีสิทธิ์จะรักษาคำพูดและยืนหยัดกับหลักการที่ตกลงไว้กับประชาชนได้ และประชาชนจะได้ประโยชน์มากที่สุดส่วนพรรคอื่นก็มีสิทธิ์จะเปลี่ยนความคิดรายวันได้ตามกระแสซึ่งผมและพรรคเพื่อไทยไม่เคยไปต่อว่าหรือไปตำหนิ แต่พรรคอื่นก็ไม่มีสิทธิ์มาตำหนิหรือว่าด่าว่าพรรคเพื่อไทยเช่นกัน หากจะเรียกตัวเองว่าประชาธิปไตย ต้องเคารพสิทธิ์และความคิดเห็นของผู้อื่นให้เป็นเสียก่อน ไม่ใช่มาสร้างภาพหลอกต้มกองเชียร์ไปวันๆทุเรศว่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ